อันนี้10 บาทไส้หมูหยองนะฮะ นี่ดูเพื่อนๆนะฮะ ร้านคุณยายอะไรฮะ
คุณแม่แดง
คุณแม่แดงเนาะ
ร้านน้อง จ้ะน้อง
คุณแม่แดงหน้าโรงเรียนจุจังบางปอนเจริญเวชนี่แหละฮะ ของน้องเติ้ลบ่
กูเกิล
แม่แดงน้องเติ้ล
น้องกูเกิล
น้อง Google นะน้อง Google search หาอะไรก็เจอนะ อันนี้พี่จ่ายให้นะ เดี๋ยวพี่จ่ายให้นะ นี่
เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
ด้วยนะ
เป็นเท่าไหร่
จะให้น้องด้วยนะพี่
พี่คนนั้น
น้องๆช่วยกันเก็บขยะด้วยครับน้องๆ
แล้วกินเองเก็บเองค่ะ
25
ไปเลยไปเลย ไปเลย
ไปเลย
นะฮะไปเลยนะฮะ
25 บาท
คุณเจ้าชิมช่องยูทูบนะฮะเราจะกิน มีนำไส้อะไรเสนอว่าคุณยาย Google
มี พริกเผาหมูหยองมีไส้หวานใบเตยกล้วยหอม
กล้วยหอมกล้วยหอมชอบกล้วยหอมชอบกล้วยหอม พี่ติ่งกินกล้วยอะไร
อะไรปิดไฟ
เอากล้วยหอมนะกล้วยหอมเด้อของข่อยเอากล้วยหอมเด้อ เอากล้วยหอมนะฮะหนึ่งไส้นะครับ
ใช่
เราอยู่ที่ร้าน คุณยาย Google นะฮะกับพี่ติ๊กติ่งและพี่นัตตี้นะมันย้อนแสงไงไม่รู้นะเราต้องออกมาด้านนี้นะฮะ อยู่กับเครปญี่ปุ่น ยาย Google
กินบ่
ยาย Google น่ะซื้อหลานเพิ่นเด้อพี่น้อง
กินไหม
เพิ่นขายนี่น้ำเด้อ
จ่อให้
แก้วเท่าใดเนี่ยมักจอเนาะเจ้าเนาะยายเนาะ โอ้แก้วละ5 บาทได้อพี่น้องเนี่ย น้ำส้มเกล็ดหัวม้าเพิ่นก็ขายนะฮะ อยู่นะฮะ นี่
ละห้อน
ร้านน้อง Google นะฮะ
เอาอยู่บ่
บ่แล้ว
นะอีแม่เฮ็ด
บ่ มันเป็นหยังแม่กับแม่เป็นไก่อยากอายเด้อพี่น้อง
อีแม่เฮ็ดว่างาม ผู้ขายไปส่งสถาน
บอก โอ้คนขายต่างหากเนาะ
จ้ะแม่
นี่เราจะกินเครปกล้วยหอมนะครับ ร้านคุณยาย Google บ้านจุมจังนะครับจอจ้าพัดบึ้มกาฬสินธุ์เหมือนเดิมเลยละฮะ
สวยเลย
เนี่ยเห็นไหมฮะ
สวยเลย
นี่ไว้รุ่นหลายได้พี่น้องเนี่ยผมผ่านไปผ่านมาเห็นเรื่อยอยู่นี่นะ
200 บาทนะครับปฏิวัติการป้าย
สวยนะนี่มันร้อน
ธนกรมอเตอร์แอร์นะครับ1,000 บาทนะครับคุณหมอไปคุยคุณหมอสอบนะครับ2,000 บาท คุณสอบเข้าบุญจันทร์นะครับ200 บาทนะครับ
เนี่ยต่อไปก่อนใส่เนยเนาะแม่เนาะ
มาเลยก่อน
ใส่เนยนะฮะ
แจ็คบาทนะที่ว่า
ใส่เนย
นะครับ2,000 บาทนะครับสนิคมศรีทะเลนะครับ500 บาทนะครับคุณจันทร์ออย1,000 บาทนะครับ
ข้างหลังก็ข้าวแกงบ่อนนะแม่เนาะ บอนประเพณีนะฮะข้างหลังก็จะเป็น บอนประเพณีโน้นอยู่ไกลๆโน้นนะฮะ
การค้านะครับ
บอนประเพณีนะฮะเรามากับ
ไล่อ้อยสี
พี่นัทกับพี่ติ่งนะฮะ
คุณฉันทะนิรนิตนะครับไล่อ้อยสุธานะครับ500 บาท
กล้วยหอมเนาะบาทนี้เนาะ
คุณสมศักดิ์มินิมาร์
เอากล้วยหอมใส่เนาะ
จ้ะ
เวทมานิดนะครับ
ชื่อร้านว่าร้านน้อง Google เนาะจุมจังหมู่เก้าเนาะ นี่ฮะ ถ้าไหนกับเบิ้งบอลเสียบอลไปได้พี่น้องเนาะ หอมหอมหอม10 บาทได้พี่น้องเนี่ย10 บาทนะ อยู่ที่อื่นไม่ได้เนาะต้องไปนะ กล้วยหอมลงไป อยู่ได้ไหนเนาะ ลูกเกดก็มีช็อกโกแลตก็มีใบเตยก็มีนะฮะ นี่
ใส่ใบเตยด้วยไหม
ก็แล้วแต่แม่ใส่ลงไปเลยนะ
แม่ถือไฟแม่จะมาหอด
บ่ มันกะอากาศมันกะฝนตกดำเด้
แม่ฮ้อนหอน
แม่น กระเบื้องเหือผมเนี่ย
แม่
นั่นแหละ เราอยู่ที่ร้าน เครปญี่ปุ่นนะฮะ คุณยาย Google นะฮะ แล้วก็มีน้ำอันนี้ปั่นด้วยนะฮะ
เอาไปฝนไปใส่ก่อน
ผลไม้ปั่นนะฮะ ดูนะฮะ
อ๋อเขาเห็นฝนตลาด
นี่นะฮะร้านคุณฝนป่ะ
แม่อยู่คนสม
ร้านคุณฝนเนี่ย ของแม่นี่แหละของน้องเพื่อน
เอาน้องผู้คนน้องคน
อ๋อคุณยายแถม
สองไส้ 10
ครีมใบ
ขอบคุณ
บาท
เตยให้เนาะ
ครับถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญที่ข้างประพิธีนะครับ
10บาทไง
อ๋อ
มีสองไส้
สองไส้ขาย10 บาท
สองกลิ่นสอง
อ๋อสองกลิ่นนะฮะ มันจะเป็นกลิ่นนะครับไม่ใช่ไอตัวกล้วยหอมมาปาดลงไปนะเป็นกลิ่นกล้วยหอมกับใบเตยนะฮะ เอาต่อฮะต่อนะฮะ เดี๋ยวก็ไปขอน้องเขามาจิ้มเอาติดตาม ไก่สุกแล้ว พับแล้วนะฮะพับแล้ว
ไม่สวยเลย
ไม่สวยก็กินค่ะคุณแม่กินได้นะฮะ
ไม่ต้องกรอบนะ
แมน นี่เอาไก่เลยให้เบิ่งเลย พับครึ่งอ่ะ วับ วับ เรียบร้อยนะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ
ผู้เฒ่าเฮ็ดให้
มือสอง
นางมาเป็นเยอะแต่ใจรักกับมาพูดบ่อย
อันเดียวใช่ไหม
จ้าคนนั้นมากินทางบางน้ำเมา
พี่ที่ถือเลยค่ะ
เรียนเชิญครับผู้ขอชิมครับ
พี่ที่ถือกับคุณแม่หน่อยถ้าจะจกเงินนะครับ จดจัดไปเบิ่งครับพี่น้องแซ่บนะฮะ
ต้องให้คุณหรอกจ้ามัน
ร้านคุณยาย Google นะฮะหมู่เก้าบ้านจุมจังนะครับกาฬสินธุ์เลยพี่น้องเนี่ย โอเคครับ ลืม <laughs> ก็ของน้องก็ด้วย
อันนี้ด้วย
25นะ
3 อัน
3 อันด้วย รวมไปหมดเลยฮะ
25กับ
ก็50 บาท โอเคทั้งหมดทั้งมวลนี้50 บาทนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปกินอยู่ตรงกำแพงแล้วก็ปิดคลิปกันนะฮะ กับคุณยาย Google นะฮะได้แล้วนะฮะ เราได้เครปญี่ปุ่นคุณยาย Google กับพี่ติ่งไปแล้วนะฮะโอ้ยเกือบลืมอันนี้นะฮะ เกือบลืมน้ำส้มนะฮะ ไปบ้านี่จวดจ้าฟาดเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งบอน